เต็มใจส่งรูปให้สแกมเมอร์ดูมันก็ส่งรูปมันกลับมาเหมือนกัน Oh my god สวัสดีค่ะ อยู่กับเอิญเหมือนเดิมนะคะ นานมากแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง แต่เป็นนิทานที่ค่อนข้าง ใช้จริงในชีวิตประจำวันนิดนึงก็คือก่อนหน้านี้สาวไทยที่คุยกับฝรั่งอะไรเงี้ยก็จะมีออกข่าวโดนสแกมเมอร์หลอกเสียเงินหลายแสนนะคะเป็นหลักล้านก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยเนาะ ทีเนี้ยมันก็จังหวะเจอเอิญพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะของสแกมเมอร์เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคุยกันเลยเนาะคนนี้เขาจะทักมาใน Facebook นะคะ คนนี้เนี่ยนี่หน้าตาเขานะคะ เขาใช้ชื่อว่าแฟรงค์มอร์แกน หน้าตาเขาจะแบบว่าเป็นนักบินเขาจะใช้โปรไฟล์ของนักบิน คนนี้ค่อนข้างมีชื่อเสียงเนาะเขาก็เริ่มทักมาตั้งแต่วันที่ 10 เดือน 12 มันใช่ไหมอะ อ๋อเขา add friend มาก่อนแล้วเอิญก็เลยทักเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเอิญก็ตอบกลับเขาไปว่า ขอบคุณนะคะที่ add ไลน์เอ้ยขอบคุณนะคะที่ add เพื่อนมา ชอบรอยยิ้มของคุณมากเลย ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ส่งข้อความอีกว่าไม่คุยหรอ จริงๆอ่ะเรารู้แล้วว่าเขาเป็นสแกมเมอร์คือเพราะมันดังมากแล้วใช้รูปมาอย่างเงี้ย แต่เราก็พยายามที่จะแบบ อยากคุยอะอะไรประมาณเนี้ยนะ แบบนึกอะไรไม่ออกอยากเล่นอยากกวนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็อ่ะวันดีคืนดีเขาก็ ทักทายมา แล้วเอิญก็เลยแนะนำตัวไปนะคะ ก็คุยคุยกันคุยกันเรื่อยเปื่อยแหละ คุยคุยคุยไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เขาก็เริ่มแบบ อ่ะมาภาษาไทยแล้ว เราก็พยายามแบบตัดพ้อว่าอุ้ยเขากำลังมีแฟนแล้วแน่เลยอะไรเงี้ย ถึงแบบหายไปนานอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่า ไม่เขาโสดอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็คุยคุยตามนี้เลย ก็ถามเรื่องแบบแต่งงานหรือยังมาจากประเทศอะไรนะ อันนี้เหมือนกับแบบ สร้าง relationship กันก่อน ยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้ตกลงปรงใจเราก็รู้แนวแหละ มันก็คงแบบอยากคุยสัก 2-3 วัน แล้วแบบว่าทำให้เราคิดถึงอะไรประมาณนี้หน้าเราแบบดูโง่มากเลยนะ อะไรประมาณนี้เออก็แบบเดี๋ยวจอยให้สนุกสนุกไปเลยละกัน อันนี้ที่อยากมาทำคลิปนี้อยากเตือน สาวๆ วิธีการดูมันดูง่ายมากอะไรเงี้ยนะคะ โอเคเดี๋ยวก็ไล่มา ก็ถามอาชีพอะไรอะไรเงี้ย เราก็บอกไปว่าทำงานโรงแรมนะ แล้วก็คุยกันไปเรื่อยเขาแบบไทยบ้างอังกฤษบ้าง แต่ว่าที่แรกอะเราคิดว่าการแปลภาษาไทยของเขาอะ คือ เป็นการไม่ใช่ Google Translate แต่ว่าเป็นการพิมพ์มาเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเขาเป็นคนไทย หมายถึงว่าไอ้สแกมเมอร์ตัวนี้อะนะที่เอารูปเขามานะ แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนเขาใช้ Google Translate นะ โอเคเราก็คุยกันมาเรื่อย หายไปประมาณ4 เดือนแล้วกลับมา เขาก็บังคับให้เราพูดภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้สื่อสารกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่ใช้เพราะเราแบบก็แบบโชว์โง่ไปก่อนไง เราก็แบบ โอ้คุยแบบ ต่อล้อกันอยู่นานหลายวันนะ สวัสดี ทีแรกก็ให้เป็นเพื่อนก่อน ตอนนี้ฉันอยู่ที่ทำงาน ฉันคิดถึงคุณอะไรประมาณนี้ ก็เริ่มมีแบบคิดถึงคิดถึงไป มันก็จะเริ่มแบบว่า เริ่มพูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วนะ พูดถึงเรื่องความรักนะคะ ต่อมา พอคิดถึงพออะไรแล้ว เรายังไม่ได้ขอรูปนะ เฮ้ย ก็ส่งรูปมาให้เราดูโอเค เราก็บอกว่ารักเรามาก เราก็เลย อ้าวเหรอ อ่ะ กูก็ส่งไปเหมือนกันค่ะ <laughs> ซึ่งมันเป็นรูปที่เราใช้เผยแพร่อยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ได้อะไร เราก็ส่งรูปไปก็บอกรักรักอยู่นั่นแหละนะคะ โอเค ก็พูด อ่ะ ตอนนี้ก็บอกว่าอะไรวะ อันนี้ถึงบทละ ถึงบทที่จะต้องโชว์ว่าฉันเนี่ยแหละคือสแกมเมอร์แล้วนะคะ อันนี้คือเขาก็เริ่มแบบอยากจะสร้างรากฐานสร้างครอบครัวกับเรา อยากจะมาซื้อบ้านที่นี่นะคะ แล้วก็หาราคาบ้านมาเลยเพื่อความแบบ นู่นนั่นนี่นะคะ ก็ถามแบบเขามีเงินไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ พร่ำเพรื่อจะวางแผนจะมาอยู่จะซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะมากเลย มันแพงมากคุณมีเงินไหม นี่ เขาก็บอกว่าราคาเท่าไหร่ล่ะอะไร มีการส่งอันนี้มาให้เราด้วยนะคะ ซึ่งแบบว่าน่าจะเป็นวิดีโอยอดฮิตที่จะทำให้สาวแก่แม่ม่ายหลายคนแบบหลงละลายไปอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เราก็แบบคุณสวยมาก จริงๆมันต้องใช้คำว่าคุณหล่อมากอะไรเงี้ย แต่เราแบบเหมือน Google Translate ไง นี่ ฉันอยากจะแต่งงานกับคุณ <laughs> เริ่มขอละ ฉันรักคุณมาก ขอ ชื่อเบอร์โทรที่อยู่ของคุณได้ไหม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เราก็ยังไม่ให้นะ ก็ถามตื้อมาอยู่นั่นแหละ โอเค เราก็เลยส่งชื่อเบอร์โทรที่อยู่ไป ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ แต่ว่ามันจังหวัดอะมีอยู่จริงนะ แล้วเราก็ ขอปิดไว้เนาะ ซึ่งจังหวัดมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ เราก็เลยส่งชื่อเบอร์โทรที่อยู่ไป เขาก็ส่งของขวัญมาให้ นี่ฉันซื้ออันนี้ให้คุณนะ ภรรยาในอนาคตอะไรเงี้ย ก็เปิดแหวนโชว์เลยจ้า แล้วก็มีกล่องของขวัญอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เปิดดูหรอก เพราะว่าเอิญก็รู้อยู่ว่าเป็น iPhone 13 ไม่รู้ก๊อปใครมามือก็ทุเรศทุเรศนะ แล้วก็เกิบนะ แล้วก็สร้อยเงินแหวน ตุ๊กตา ทุกสิ่งทุกอย่างน้ำหอม เราก็แบบว่าโอ้ทำเป็นแบบดีใจแต่ก็เหมือนจะอกหักอะไรเงี้ยนะแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบว่า เออฉันกำลังจะไปส่งของให้คุณตอนนี้นะอ๋อเราก็แบบขอบคุณมากเลยที่รักแบบเวลาคุยก็ต้องมีอรรถรสหน่อยเราก็แบบโอ้ขอบคุณมากเลยลูกที่รักถ้าแต่งงานกับผู้หญิงไทยคุณจะต้องจ่ายเงินให้พ่อแม่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบว่าฉันจะต้องจ่ายให้คุณก่อนเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็พยายามพูดให้ว่าเราหน้าเงินเข้าไว้เราอยากจะแบบกระชากหน้ากากมันอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีเนี้ยเขาก็เลยส่งรูปว่าเฮ้ยเนี่ยฉันยัดของลงไปในกล่องแล้วนะมีรูปเงินมีรูปอะไรในกล่องใช่ไหมแต่ เอะใจนิดนึงสาวๆหนุ่มๆที่เจอสาวๆหลอกหรือว่าสาวๆที่เจอผู้ชายหลอกเอะใจนิดนึงรูปที่มันถ่ายมาให้เราดูเมื่อตะกี้กับรูปเงินในกล่องอะมันคนละแบบกันเลยนะ แล้วก็กับรูปกระเป๋าเอาแล้วไหนจะนาฬิกา iPhone 13 อยู่ในกล่องนี้ปะสังเกตนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือวิธีการดูง่ายๆและแต่คือเราก็คุยแบบเราเหงาเอาง่ายๆโอเคแล้วก็แบบรักคุณมากนี่คือกล่องของขวัญนะคะสมัยนี้อ่ะ ถ้าเราจะต่อรองให้มันโอนเงินมาก็ได้มึงไม่มีรู้จักไงเพอะไรนะ Alipay Western Union หรือระบบส่งที่มันโอเคกว่านี้ที่แบบจะยัดเงินลงกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะนี่2020แล้วนะคะโอเคแล้วก็ขอบคุณมากๆฉันรักคุณนะคะ คุณใส่เงินไปในกล่องฉันกลัวมันหายนี่โชว์ความหน้าเงินเข้าไปอีกนางก็โอ้โหภายในวันเดียว2วันวันเดียวนะคะ นี่ไปถึงบริษัทขนส่งเรียบร้อยนะคะก๊อปรูปเก่งนะคะเอารูปมาประติดประต่อกันเก่งเขาก็แบบโอ้ยอยู่กับผู้จัดการขนส่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ย โอเคเราก็ส่งเยี่ยมไป นี่แหละประโยคเด็ด เขาก็แบบ กำชับมาเลยนะว่าแน่ใจว่าคุณคงจะเห็นด้วยกับความซื่อสัตย์ที่เป็นกุญแจสู่ความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนหากไม่มีความจริงใจเราไม่สามารถก้าว ไปข้างหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ที่เขาขอมามันจะดีกว่านี้ที่คุณจะเก็บทุกอย่างเป็นความลับกับตัวเองจนกว่าคุณจะได้รับของขวัญนี้และเงินที่ฉันส่งให้ก่อนที่คุณจะบอกใครว่าฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ เขาขอร้องให้เรื่องนี้เป็นความลับไม่ให้บอกใคร โอเค เสร็จแล้วปุ๊บก็ไล่สาธยายมาต่างๆนานาที่รักฉันได้ชำระค่าใช้จ่ายระหว่างประเทศที่นี่แล้วที่ประเทศของฉันเพื่อส่งพัสดุไปให้คุณฉันยังถามพวกเขาอีกว่าคุณจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายใดๆที่นั่นเพื่อรับมันหรือไม่แต่พวกเขาบอกว่าจะจ่ายเฉพาะค่าใช้จ่ายในท้องถิ่นเพื่อให้สำนักงานของพวกเขาใช้งานได้ในประเทศของคุณเอาง่ายๆก็คือเรียกร้องจากเราอะให้เราจ่ายเงิน เนาะ เสร็จแล้วก็ไม่ต้องอ่านมากหรอก เขาก็เลยบอกว่า ที่รักทุกอย่างนี้เป็นความลับเพื่อที่จะได้รับกล่องของขวัญปลอดภัยและขอกำชับว่าเงินเนี่ยเป็นเงินจำนวนมหาศาลก็ส่งมาว่า 250,000 เหรียญดอลลาร์ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ 250,000 เหรียญดอลลาร์แต่มึงยัดมาในกล่องที่แบบประมาณ3ปึกอะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะสาวๆ เราก็ขอบคุณไปฉันจะเก็บไว้เป็นความลับเงินฉันจะถึงอะไรอย่างเงี้ยฉันจะซื้อบ้านซื้อรถแล้วฉันจะส่งรูปไปให้คนนี่นะคะเขาเล่นใหญ่มาเราก็เล่นใหญ่กลับนะคะมันก็คงแบบความหวังแบบเต็มเปี่ยมแหละจะได้เงินเราอะไรอย่างงี้ตกลงที่รักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งรูปมาอีกนะจ๊ะ พอส่งรูปมาเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าผู้จัดการทั่วไปของบริษัทบอกว่าต้องเสียภาษีนำเข้า 30,000 บาท การที่คนเรามันจะรักกันเนี่ย รักกันเลยอ่ะ มันก็ควรจะเสียให้เราหมดไหมทำไมต้องให้เราเสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นเรื่องที่แบบ เรื่องเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยบอกว่าโอ๊ยตายแล้วฉันไม่มีเงิน 30,000 เลยฉันจะทำยังไงฉันมีแค่ 25,000 มันก็ไล่ยาวมาอีกว่า ตกลงที่รักไม่ต้องกังวลว่าคุณมีเท่าไหร่ ฉันรักคุณมากภรรยาของผมคุณต้องบอกพวกเขาว่าคุณมีแค่ 25,000 นะ แล้วก็ภาพยาวอีก แล้วเอิญก็ถามเขาไปฉันต้องไปรับของที่ไหนหรอ บริษัทขนส่งจะส่งไปที่บ้านของคุณก็คือตามที่อยู่นั่นแหละ โอเคเราก็ตกลงค่ะ เสร็จปุ๊บ วันนี้เป็นวันที่แบบต้องรอรับของละหลังจากที่คุยกันมาแบบหลายสิบวันก็ต้องเป็นวันที่รอรับของคือมันส่งเมื่อวานถึงวันนี้จำไม่ได้ว่าส่งมาจากประเทศอะไรนะส่งเมื่อวานถึงวันนี้บริษัทไหนส่งเร็วมากเราน่าใช้บริการมันน่าจะรีวิวให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค พอรู้ว่าของจะถึงวันนี้ปุ๊บรีบโทรมาไม่เคยโทรมาเลยนะสวัสดีที่รักเป็นอย่างไร โอ้ยสวัสดีฉันรอของขวัญจากคุณนะคะแบบรอจะขาดใจตายอะไรเงี้ยเนาะ นางก็ส่งเบอร์มาเลยจ้านี่คือหมายเลขโทรศัพท์ของบริษัทไม่ขอปิดนะคะเบอร์นี้ไม่ขอปิดนะเปิดเลยนะคะ ทำไมบริษัทไม่โทรหาฉัน อ้าวนางบอกให้โทรกลับบริษัทจริงๆอ่ะบริษัทโทรไปแล้วแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่เบอร์เราเราให้เบอร์มามั่วเราให้เบอร์มาผิดอะไรอย่างเงี้ยนะติดต่อเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยืนยันไปว่าเบอร์ให้ถูกแล้วนะ ก็เถียงเรื่องเบอร์กันอยู่นานนะคะให้เราโทรกับบริษัทไอ้เราก็ไม่โทรนะมันไม่ใช่ทุกองค์การอะไรที่ต้องไปเสียเงินโทรอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็คงเสียหัวเสียเวลากับเรามากหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วปุ๊บเอิญก็บอกว่าโทรศัพท์เอิญมีปัญหาเอิญก็ต้องไปเติมเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ย เอิญบอกว่าเมื่อเช้าอ่ะเอิญได้ไปฝากเงินเอิญได้ไปเบิกเงินที่ธนาคารแล้ว 25,000 เงินเดือนออกวันนี้พอดีเป็น 45,000 นะคะแต่ตอนนี้เราทำงานอยู่ยังไม่ว่าง มันก็โอเคโอเค แล้วก็ส่งหมายเลขโทรศัพท์ของคุณมาให้ฉันเราก็ยืนยันคำเดิมแล้วก็ส่งไปนะคะพร้อมนี่โชว์รูปเป็นไงโชว์รูปนี่เบิกธนาคารมาด้วยนับเงินเป็นฟ่อนเลยนะคะอันนี้ก๊อปจาก Google มานะคะไม่รู้มันเชื่อไม่เชื่อแหละไม่เป็นไรส่งไปก่อนทำไมไม่โทรกลับบริษัทแบบเริ่มจะโกรธแล้วนะ โกรธเสร็จปุ๊บ เราก็แบบว่าโอ้บังคับเราก็แบบมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็ร้องไห้มาเลยจ้าทำไมคุณโกหกฉัน ร้องไห้ร้องไห้ส่งรูปร้องไห้มาจ้ารูปร้องไห้ก็แบบ คิมิโนโตะมากเลยนะเสร็จแล้วโทรมาอีกโทรมาโทรมาร้องไห้โทรมา เราก็พยายามบอกว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะเรามีน่าจะมีแบบรับสายไปด้วยแหละแต่ว่าก็บอก พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะเราก็มีแบบว่าโทรกลับบริษัททันทีจริงๆไอ้เบอร์บริษัทของมันเนี่ย เอิญเอาไป search ในไลน์แล้วมันเป็นรูป เด็ก เด็กขึ้นว่าเล่นเด็กเอาโปรไฟล์เป็นเกมนะคะ เบอร์โทรนะเด็กเอาโปรไฟล์เป็นเกม แล้วก็ เอาเบอร์โทรศัพท์เนี้ยหรือเอาชื่ออะไรเนี่ยไป search ใน TikTok เพราะว่าได้ชื่อมาแล้วนะคะไป search ใน TikTok ขึ้นว่าเป็น สองสามีภรรยาอายุน่าจะไม่เกิน25ปีผู้ชายรับราชการทหารไม่มั่นใจว่าเป็นทหารเกณฑ์หรือว่าอะไรนะวัยประมาณนี้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่า มันจริงเท็จแค่ไหนว่าเขาทำหรือไม่ทำนะโอเคทุกคนก็ลองไปช่วยไล่กันดูละกัน เออก็เลยบอกฉันกลัวคุณบังคับฉันเกินไปนะ ฉันเตรียมเงินเพื่อรอรับของขวัญจากคุณฉันรอคุณฉันขอโทษแต่คุณบอกฉันโกหกฉันซื่อสัตย์ <laughs> ใครเล่นใหญ่มาเล่นใหญ่กลับนะนี่บังคับให้เราโทรกลับบริษัทไปอีกโอเคเราก็แบบ โทรศัพท์เรามีปัญหาเดี๋ยวเราไปที่ศูนย์ก่อนอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าเบอร์เราเป็นอะไรอะไรเงี้ยสรุปเสร็จแล้วปุ๊บเอิญก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วเขาก็เซาซีใช่ไหมว่าแบบพร่ำพรรณนาว่าฉันเศร้าฉันนู่นนั่นนี่ได้รับมาตลอดอะไร อ่านเอาอะ ฉันเศร้าฉันเสียใจ ทำไมคุณทำแบบนี้กับฉันเนาะ เอิญก็แบบสติแตกแล้วแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแบบอยากโทรให้มันเปิดหน้ามาแต่มันก็ไม่เปิดหน้ามาเอิญก็เลยถามว่า What is my name เอิญถามว่ากูเนี่ยชื่ออะไรอ้าวตอบชื่อตัวเองมาเฉยเลยสรุปมึงได้ภาษาอังกฤษหรือไม่ได้เนี่ย เอิญก็ถามย้ำอีกว่าเอิญเนี่ยชื่ออะไรก็ไม่ตอบนะคะ เอิญก็เลยแบบก็ยังย้ำคำเดิมคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยฮัลโหลคุณจะโอนเงินให้พวกเขาได้หรือยังได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณบอกว่าจะส่งธนาคารมาให้ฉันเอิญก็บอก เนี่ยเหตุผลที่รู้ ฉันส่งเงินให้แม่ 5,000 ตอนนี้ฉันเหลือ 35,000 เงินลดแล้วนะ เงินลดเงินลด คุณต้องการให้ฉันส่งหมายเลขบัญชีบริษัทให้คุณหรือไม่ โอ้โห อยากรู้มาก ได้โปรดส่งมาให้ฉันเป็นเหตุผลที่เอิญรู้ว่าเขาคือใคร สยามแบงค์นี่แบงค์อะไรอะ
Google, yeah.
เออ I don't know.
I have a Google, yeah.
Okay. And then อ๋อเนี่ยเขาเลยแบบมิสเตอร์ธนากรพรหมกฤตนะคะ ชื่อเนี้ยคุ้นๆและดังมากแล้วก็ให้หมายเลขนี้มาจำไว้เลยนะว่าถ้าเขาให้โอนเงินไปหมายเลขนี้นะ อย่าโอนเด็ดขาด ธนกรพรหมกฤตอย่าโอนเด็ดขาดแล้วก็บล็อกไปเลยนะคะ หมายเลขนี้นะคะ 8112801772 นะคะอย่าโอนเด็ดขาด เอิญก็เลยเอาหมายเลขเนี้ยไป search ใน Facebook ไป search ใน TikTok นะคะ มันก็ขึ้นหน้าตาตามเป็นที่เอิญพูดนั่นแหละ เนาะให้ระวังกันด้วยนะคะเอิญก็ถามย้ำไปต้องโอนเงินไปเท่าไหร่ ก็แบบ ต้องจ่าย30,000ก็เลยขอชื่อภาษาไทยเราไม่มั่นใจนี่เลย ธนากรชื่อเลขบัญชีส่งภาษาไทยไปเลยจ้าพรหมเกียรติไม่ใช่พรหมกิจ กำลังไปที่ธนาคาร โอ้โห นี่ก็แบบพอได้เลขบัญชีแล้วปุ๊บ ไปที่ธนาคารเลยจ้า ซื้อฮัลโหลเขาจะทักมาอีกว่าไม่ได้เงิน รถติดมากนะก็คุณเป็นคนโกหกฉันผิดหวังในตัวคุณมาก แล้วก็แบบอันนี้เป็นรูปเก่าๆที่มันมีอะนะฉันถึงแล้วรอนานมาก คุณโอนเงินแล้วหรือยังส่งใบเสร็จให้ฉัน รอคิวคนเยอะมาก อ้าวจอยมาจอยกลับนะจ๊ะ ตกลงที่รักเราก็โทรมาโทรมาโทรมา ฉันส่งเงินไม่ได้ฉันส่งเงินไม่ได้ ธนาคารบัญชีของคุณโดนบล็อกนี่เป็นไง ไม่สามารถโอนเงินจำนวนมาก ตอนนี้ธนาคารปิดทำการ ฉันเหนื่อยมาก แล้วก็ต่อมาก็แบบคุณเป็นคนโกหกพระเจ้าจะลงโทษคุณที่หลอกลวงฉัน หรอชัวร์เอิญก็ตอบไป อันนี้ก็คือจบบทสนทนานะคะ เอิญจะบอกว่าสแกมเมอร์อะทุกวันนี้มันมีหลายรูปแบบมากมากมากนะคะ ผู้หญิงที่เป็นสายฝอแล้วแบบจะคุยกับต่างชาติเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ มันแบบ มันดูง่ายมากอะสแกมเมอร์เราก็อย่ามักโลภอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงเห็นช่องทางแล้วว่าเนี่ยดูท่าทางอยากกินเงินนะหิวเงินนะอะไรอย่างเงี้ยคงอยากจะได้เงินเขาแหละเขาก็เลยแบบเล่นใหญ่มาเราก็เล่นใหญ่กลับอะไรเงี้ยจริงๆวิธีการดูสแกมเมอร์มันไม่ยากเลย เนาะโอเคสำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เตือนสติทุกคนเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ